สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมในช่อง WTG นะครับ คลิปนี้คือจะเป็น spoil เนื้อหาของซีรีส์เรื่อง Troy Fall of the City ตอนที่ ห้า และก็ หก ยังไงก็ไปรับชมกันต่อได้เลยครับ ปารีสที่หนีไปจากการประลองกับเมเนเลอัสก็ไม่ได้กลับมาที่ทรอยอีกเลยเพนดารัสส่งคนออกไปตามหาตามคำสั่งของราชา แต่เนื่องจากชาวกรีกยังหกล้อมอยู่เหมือนเดิมทำให้เพนดารัสส่งคนออกไปตามหาได้แค่ ห้า คน เฮเลนเป็นห่วงปารีสมาก เธอรู้สึกว่าชาวทรอยไม่ได้ให้ความสำคัญกับปารีสมากพอทำไมการตามหาปารีสถึงใช้คนแค่ ห้า คน เฮเลนสั่งให้เพนดารัสส่งคนไปเพิ่ม เพนดารัสบอกนี่ไม่ใช่เรื่องที่เขาหรือเฮเลนจะสามารถตัดสินใจได้ และเพนดารัสก็บอกเฮเลนว่าชีวิตชาวทรอยทุกคนก็สำคัญไม่น้อยไปกว่าปารีสจะให้ส่งออกไปตายเพื่อตามหาปารีสที่หนีไปเองได้ยังไง และจากสิ่งที่นักบวชรีโทสพูดก่อนหน้า ตอนนี้ชาวทรอยหลายคนก็คิดว่าปารีสไม่กลับมาซะจะดีกว่า ซึ่งตอนนี้ปารีสก็หนีไปทั่วนะครับ หลบซ่อนตัวในป่า โดยมีทหารกรีกออกค้นหาไล่ตามล่าเขา ในคืนนั้นเฮกเตอร์พาคาซันดาไปหาราชาไพรอัมที่ตอนนี้เก็บตัวอยู่ในห้องนอน เฮกเตอร์ต่อว่าพ่อเพราะพ่อโกหกพวกเขามาตลอด ตอนนี้เฮกเตอร์รู้เรื่องราวทั้งหมดแล้ว วันที่ปารีสเกิดมา ราชาส่งลูกชายไปสู่ความตาย แล้วโกหกลูกคนอื่นๆ ว่าหมาป่าลักพาตัวไป แต่อากิระที่ราชาสั่งให้ฆ่าปารีสทำไม่ลง จึงพาปารีสหนีไป และเฮกเตอร์ก็พูดกับพ่อเรื่องคาซันดา วันที่ปารีสเกิดมา คาซันดาที่ตอนนั้นอายุเจ็ดขวบ ได้เห็นนิมิตว่าปารีสจะเป็นผู้ทำลายเมืองทรอย ซึ่งตอนนั้นราชาและราชินีก็บอกทุกคนว่าคาซันดาเป็นบ้าทำให้เธอใช้ชีวิตเหมือนเด็กปกติไม่ได้ ซึ่งมันก็ส่งผลให้คาซันดากลายเป็นแบบนี้ หรือก็คือกลายเป็นบ้าไปจริงๆนั่นแหละครับ พ่อโกหกทุกคน และตอนนี้ก็ยังทำตัวเหมือนคนขลาด หลบซ่อนตัวอยู่ในห้องนอน ราชินีเฮคิวบาบอกว่าสิ่งที่ราชาทำ เธอเองก็มีส่วนตัดสินใจด้วยทั้งหมด ทุกสิ่งที่พวกเขาทำเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ทั้งหมดก็ทำไปเพื่อทรอย ราชาไพอัมบอกว่าเฮกเตอร์เองก็โกหกเหมือนกัน เฮกเตอร์เจอรีโทสที่ซิลิเซีย และรีโทสก็บอกให้เฮกเตอร์ฆ่าปารีส ซึ่งคนที่บอกเรื่องนี้กับราชา ก็คือแอนโดมาคีเมียของเฮกเตอร์นั่นแหละครับ เฮกเตอร์นิ่งไป แล้วเขาก็ยอมรับว่าใช่ รีโทสบอกให้เขาฆ่าปารีสจริง อย่าให้ปารีสกลับมาที่ทรอย อย่าพลาดเหมือนราชาไพรอัม แต่เขาก็ดันพลาด ไม่ได้ทำตามที่รีโทสบอก แต่อย่างไรก็ตาม เขากำลังจะแก้ไขเรื่องนั้น เฮกเตอร์บอกว่าตอนนี้เขาสั่งให้คนหยุดตามหาปารีสแล้ว ราชาและราชินีได้ฟังก็ตกใจ พวกกรีกกำลังตามล่าตัวปารีส ถ้าโดนจับได้ ปารีสโดนฆ่าตายแน่นอน เฮกเตอร์บอกว่าเขาทำสิ่งนี้ก็เพื่อทรอย เพราะเทพเจ้ากำหนดไว้ว่าปารีสคือตัวอันตราย และเฮกเตอร์ก็บอกว่าเขาจะเป็นคนดูแลทรอยแทนพ่อเองตั้งแต่ตอนนี้ เพราะตอนนี้ราชาไพรอัมสภาพจิตใจไม่พร้อมที่จะบริหารบ้านเมือง ก็คือเป็นการยึดอำนาจจากพ่อชั่วคราวนั่นแหละครับ แอนโดมาคีให้กำลังใจเฮกเตอร์บอกว่าทำถูกแล้ว และเธอก็บอกว่าตอนนี้ปารีสไม่อยู่แล้ว เราก็ไม่ควรจะให้เฮเลนอยู่ที่นี่ต่อ เฮกเตอร์ก็ถามเมียนะครับว่าพวกกรีกเนี่ยมันฆ่าพ่อของแอนโดมาคีทำไมตอนนี้ถึงคิดจะไปยกถ้วยรางวัลให้กับพวกมัน แอนโดมาคีบอกว่าสิ่งเดียวที่เธอต้องการ ก็คือให้ลูกๆของเธอได้เกิดมาในบ้านเมืองที่สงบสุข โดยตอนนี้แอนโดมาคีก็ท้องลูกของเฮกเตอร์อยู่นะครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วเฮกเตอร์ก็ตัดสินใจที่จะไม่ส่งตัวเฮเลนคืนให้กับพวกกรีก เมเนเลอัสพอได้รู้ว่าทรอยไม่ยอมคืนตัวเฮเลนก็โมโหมาก เขาบอกว่าเขาชนะอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรม แต่พวกทรอยเนี่ยกลับผิดสัญญา โอดิเซียสบอกว่าไม่น่าใช่มั้งเมเนเลอัสชนะได้ก็เพราะคำพูดของนักบวชลีโทสที่เป็นแผนของเขาโอดิเซียสบอกว่าหน้าที่ของเมเนเลอัสมีอย่างเดียวก็คือฆ่าปารีสและเมเนเลอัสก็เสือกทำพลาดเมเนเลอัสได้ฟังก็โกรธจัดชักดาบเดินตรงเข้าหาโอดิเซียสอากาเมนอนตะโกนสั่งให้เก็บดาบอากาเมนอนไม่ได้สั่งน้องชายแต่เขาสั่งคนที่เหลือเพราะตอนนี้ขุนศึกกรีกทุกคนชักดาบกะเสียบเมเนเลอัสเพื่อปกป้องโอดิเซียสเต็มที่อากาเมนอนสั่งให้เลิกทะเลาะกันและเขาก็สั่งให้โอดิเซียสเพิ่มคนตามหาปารีสเป็นสองเท่านำตัวปารีสกลับมาให้น้องชายเขาให้ได้ ตัดภาพไปทางฝั่งทรอยเมื่อเฮเลนกลับมาที่ห้องนอนก็เจอว่าข้าวของของปารีสถูกเก็บหายไปหมดแล้วเฮเลนไปถามเฮกเตอร์ว่ามันเกิดบ้าอะไรขึ้นเฮกเตอร์บอกว่าเขาเป็นคนสั่งเก็บของเองปารีสจะไม่กลับมาอีกแล้วเขาสั่งให้หยุดการค้นหาตัวปารีสแล้วแอนโดรมาคีบอกเฮเลนว่าเฮเลนเองก็จะไม่ได้อยู่ในวังแล้วเหมือนกันเฮเลนจะต้องไปอยู่ที่เรือนแม่ไม้เธอบอกว่าตอนนี้ประชาชนในทรอยอาจจะมองเฮเลนเป็นศัตรูที่พวกเธอทำลงไปก็เพื่อปกป้องเฮเลนทั้งนั้นซึ่งก็พูดดีไปงั้นเลยครับจริงๆแล้วก็คือต้องการกำจัดเฮเลนเฮกเตอร์ไม่ส่งตัวเฮเลนคืนกรีกเพราะถ้าทำแบบนั้นก็คือทรอยเป็นฝ่ายพ่ายแพ้แต่พวกเขาเองก็ไม่คิดจะเลี้ยงดูเฮเลนให้ดีเหมือนเดิมอีกแล้วซึ่งเวลาเดียวกันนี้ที่นอกค่ายกรีกโดรอนพี่ชายของบริซิสก็ไปแอบซุ่มโป่งหาทางช่วยน้องสาวและเขาก็ได้ยินทหารกรีกคุยกันเรื่องที่อาคิลิสทะเลาะกับอากาเมนอนทำให้อาคิลิสและทหารเมอร์มิดอนของเขาจะไม่เข้าร่วมรบด้วยซึ่งโดรอนก็ไปนอนแอบอยู่บนพื้นทรายโล่งๆนี่เลยครับแต่ทหารกรีกก็เดินผ่านไปโดยไม่มีใครสังเกตเห็นก็เนียนจัดเลยนะครับโดรอนก็ยังหาทางช่วยบริซิสไม่ได้แต่เขาก็นำข่าวที่เขารู้มากลับมาแจ้งให้กับเฮกเตอร์เรื่องที่อาคิลิสทะเลาะกับอากาเมนอนเป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะนั่นหมายความว่าทหารที่เก่งที่สุดห้าร้อยคนของกรีกจะไม่เข้าร่วมรบด้วยเฮกเตอร์และพวกแม่ทัพวิเคราะห์กันข่าวนี้จะต้องเป็นเรื่องจริงแน่นอนและนี่ก็คงเป็นสาเหตุที่แท้จริงที่เมเนเลอัสท้าประลองตัวต่อตัวกับปารีสเพราะพวกกรีกไม่มั่นใจว่าจะสามารถรบชนะได้เฮกเตอร์สั่งเตรียมกองทัพทันทีเขาสั่งให้เกณฑ์ชายทุกคนที่มีอายุตั้งแต่ สิบสี่ถึงสี่สิบ ให้มาฝึกอาวุธเฮกเตอร์คิดจะใช้โอกาสที่กรีกกำลังอ่อนแอนี้ในการจบสงครามชาวทรอยเมื่อได้รู้ข่าวก็รีบมาสมัครเป็นทหารกันมากมายพวกเขายินดีที่จะรบเพื่อชาติส่วนทางด้านแพนารัสเขาก็ยังเดินหน้าสืบหาคนทรยศที่ส่งข่าวเรื่องซีลิเซียให้พวกกรีกรู้แพนารัสรู้มาว่าคนรับใช้ที่ชื่อฮามอนไม่มาทำงานที่วังหลายวันแล้วแพนารัสจึงไปหาฮามอนที่บ้านเพราะอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เขาสืบอยู่แต่พอไปถึงฮามอนก็หายตัวไปแบบไร้ร่องรอยทหารที่ไปด้วยบอกว่าฮามอนทำงานในวังทรอยมานานมากฮามอนไม่ใช่คนที่จะทิ้งทรอยหนีไปแน่ๆซึ่งก็เป็นซานเทียสนั่นแหละครับที่ฆ่าฮามอนแล้วก็ซ่อนศพเอาไว้เฮเลนเก็บของเพื่อออกจากวังไปอยู่เรือนแม่ไม้แล้วก็มีสาวใช้ได้มามอบถุงผ้าเล็กๆให้กับเฮเลนสาวใช้บอกเฮเลนว่ามีชายแปลกหน้าส่งของสิ่งนี้มาให้เมื่อเฮเลนเปิดออกดูเธอก็ต้องตกใจเพราะของในห่อผ้านั้นมันก็คือเครื่องประดับล้ำค่าที่เธอเคยมอบให้กับฮามอนเฮเลนก็ไม่กล้าเก็บเอาไว้เธอเลยเอามันไปซ่อนไว้ในตะเกียงในห้องของเธอจากนั้นเฮเลนก็ต้องออกจากวังเพื่อไปอยู่ที่เรือนแม่ไม้ซึ่งก็เป็นตามชื่อเลยนะครับที่นั่นมีหญิงม่ายอยู่มากมายส่วนใหญ่สามีของพวกเธอก็ตายไปในสงครามกับพวกกรีกนั่นแหละครับตอนแรกเฮเลนก็นึกกลัวว่าผู้หญิงที่นี่จะโกรธแค้นเธอแต่ว่าหญิงม่ายที่นี่ก็ให้การต้อนรับเฮเลนอย่างดีผู้หญิงม่ายรู้ว่าเฮเลนเศร้าเรื่องที่ปารีสหายตัวไป พวกเธอมาให้กำลังใจและก็คอยอยู่เคียงข้าง ในคืนนั้นเฮเลนได้เห็นซานเทียสมายืนจ้องมองดูห้องนอนของเธออยู่จากด้านนอก เฮเลนไม่เคยเจอตัวซานเทียสมาก่อน แต่เธอเชื่อว่าซานเทียสนี่แหละคือคนที่ส่งเครื่องประดับมาคืนเธอ เฮเลนตัดสินใจลงไปหา ซานเทียสก็แนะนำตัวตรงๆแบบไม่กลัวโดนเปิดโปงนะครับว่าเขาเป็นสายสืบของกรีกที่แฝงตัวอยู่ในทรอย เขาเล่าเรื่องที่เขาฆ่าปิดปากฮามอนไปแล้ว ตามที่อาคิลิสฝากไว้ให้เขาช่วยปกป้องเฮเลน เฮเลนได้ฟังก็ตกใจมาก เธอไม่ต้องการให้ฮามอนตาย เธอบอกซานเทียสว่าเธอไม่ต้องการการปกป้อง เธอสั่งให้ซานเทียสกลับไปอยู่กับพวกกรีก เธอจะไม่ขอรับความช่วยเหลือใดๆจากซานเทียสหรือพวกกรีกเด็ดขาด ซานเทียสก็ไม่ได้ว่าอะไร เขาแค่บอกเฮเลนว่าแพนลัสไม่ใช่คนประเภทที่ยอมแพ้ง่ายๆ และตอนนี้แพนลัสก็กำลังสงสัยเรื่องที่ฮามอนหายตัวไป เฮเลนไม่คุยต่อ เธอเดินหนีกลับเข้าเรือน ซานเทียสบอกวิธีการติดต่อไว้เผื่อในอนาคตเฮเลนอาจจะต้องการความช่วยเหลือจากเขา ซึ่งก็เป็นตามที่ซานเทียสบอกเลยนะครับแพนลัสตามสืบต่อไม่เลิก เขาไล่ถามสาวใช้ในวังจนได้รู้ว่ามีคนแปลกหน้าแอบเอาห่อผ้าที่ใส่ของบางอย่างมาส่งให้กับเฮเลน ซึ่งก็คือซานเทียสนั่นแหละครับแพนลัสเข้าห้องนอนเก่าของเฮเลนเพื่อไปค้นหาเบาะแส แต่เขาก็ได้เจอเครื่องประดับล้ำค่าที่เฮเลนแอบเอาซ่อนไว้ในตะเกียง มันอยู่ในห่อผ้าเหมือนที่สาวใช้บอกเขา เครื่องประดับจะมาซ่อนอยู่ที่นี่ทำไม แพนลัสเชื่อว่าเฮเลนจะต้องมีอะไรปิดบังอยู่แน่ แพนลัสไปสืบเพิ่มเติมที่เรือนแม่ไม้เขาสั่งให้คนที่นั่นจับตาดูเฮเลนเอาไว้ ถ้ามีความเคลื่อนไหวอะไรก็ให้รายงานให้เขารู้ เฮเลนเห็นแพนลัสมาที่เรือนแม่ไม้ก็เชื่อว่าแพนลัสน่าจะรู้อะไรบางอย่างแล้ว เธอแอบกลับเข้าไปในวังเพื่อไปดูเครื่องประดับที่เธอซ่อนเอาไว้ ซึ่งมันก็ไม่อยู่ที่นั่นแล้ว เฮเลนกลัวมากว่าความลับของเธอจะถูกเปิดเผย เธอตัดสินใจติดต่อซานเทียสโดยวิธีที่ซานเทียสบอกเธอเอาไว้ ซานเทียสมาพบเฮเลน เขารู้อยู่แล้วว่าเฮเลนจะให้เขาทำอะไร เฮเลนเนี่ยก็เป็นคนจิตใจดีเหลือเกินนะครับ เธอขอซานเทียสว่าอย่าฆ่าแพนลัสให้แค่พาแพนลัสออกนอกเมืองไปก็พอ ซึ่งผมฟังแล้วผมก็สงสัยนะครับว่าใครมันจะไปทำได้วะ อุ้มตัวออกไปเฉยๆอย่างนี้เหรอ ซานเทียสบอกเขาต้องการให้เฮเลนช่วย เขาจะให้เฮเลนเปิดประตูพาเขาเข้าวังไปยังห้องนอนของแพนลัส เฮเลนบอกว่าเธอทำไม่ได้ เพราะถ้าเธอทำก็จะเป็นการทรยศต่อทรอย ซานเทียสบอกให้เฮเลนคิดดูให้ดี ถ้าเฮเลนไม่ยอมช่วยเขา แพนลัสก็จะรู้ความจริง สุดท้ายเฮเลนก็ยอมช่วยพาซานเทียสเข้าวัง ซานเทียสไปนั่งรออยู่ในห้องนอนของแพนลัส แพนลัสเปิดประตูเข้ามาก็ตกใจ ถามว่าแกเป็นใคร ซานเทียสบอกว่าเขามาก็เพื่อส่งจดหมาย แล้วซานเทียสก็บีบคอฆ่าแพนลัสตาย เช้าวันต่อมาศพของแพนลัสถูกพบในสภาพแขวนคอ ในห้องของเขามีจดหมายที่ถูกส่งมาจากเมเนเลอัส มันคือจดหมายที่ซานเทียสทำขึ้น เพื่อใส่ร้ายว่าแพนลัสคือคนทรยศตัวจริง ศพของแพนลัสถูกเสียบประจานที่กลางเมืองในฐานะคนทรยศ เฮเลนเสียใจมากที่เป็นสาเหตุทำให้แพนลัสต้องตาย ราชาไพรอัมก็บอกเฮเลนว่าเขาเสียใจ เขาสั่งให้แพนลัสตามหาคนทรยศ แต่คนทรยศตัวจริงกลับเป็นแพนลัสซะเอง ราชาบอกว่าศพของแพนลัสจะเป็นเครื่องเตือนใจให้ทุกคนที่ได้เห็น ว่าคนทรยศที่ปั้นหน้าเป็นมิตรจะต้องพบเจอกับชะตากรรมแบบนี้ เฮเลนก็ได้แต่นิ่งเงียบตอบอะไรกลับไปไม่ถูกเลย เฮเลนไปหาซานเทียสอีกครั้ง เธอต่อว่าที่ซานเทียสฆ่าแพนลัส ซานเทียสบอกว่าเขาพยายามเกลี้ยกล่อมแล้ว ให้แพนลัสออกจากเมืองตามที่เฮเลนขอ แต่แพนลัสก็ไม่ยอมฟัง ซึ่งจริงเนี่ยก็ไม่มีนะฮะ โรมาเนี่ยก็โดนล็อกคอเรียบร้อยแล้ว ซานเทียสคืนเครื่องประดับให้กับเฮเลน เขาบอกว่าแพนลัสกำลังจะนำสิ่งนี้ไปมอบให้กับราชาไพรอัมพร้อมกับหนังสือกล่าวโทษ ซานเทียสขอให้เฮเลนคิดดูอีกครั้ง กลับไปค่ายกรีกกับเขาตอนนี้ ก่อนที่เฮเลนจะถูกเปิดโปง ตัดภาพไปทางด้านปารีสหลังจากที่เขาหนีหัวซุกหัวซุนอยู่ในป่าหลายวัน ปารีสที่ไม่รู้จะไปไหนแล้ว ก็กลับไปที่บ้านเดิมของเขา อาเกลาสพ่อเลี้ยงของเขาอยู่ที่นั่นตามลำพัง และก็ตกใจมากเมื่อได้เห็นปารีส อาเกลาสหาน้ำหาข้าวให้อดีตลูกชายกิน แล้วเขาก็ถามว่าครอบครัวรู้หรือเปล่า ว่าปารีสมาที่นี่ ปารีสไม่ตอบเรื่องนี้ เขาบอกพ่อเลี้ยงว่าเขารู้ความจริงแล้ว เรื่องที่อาเกลาสขัดคำสั่งราชาไพรอัมแล้วก็ช่วยชีวิตเขาเอาไว้ อาเกลาสยอมรับ ตอนนั้นเขาทำไม่ลง จึงพาปารีสหนีมาเลี้ยงที่นี่ ปารีสเล่าให้พ่อฟัง เรื่องที่เขาแพ้การประลอง เขาหนีการประลองทำให้ทั้งเมืองอับอาย และตอนนี้เฮเลนก็คงถูกส่งตัวกลับคืนไปที่กรีกแล้ว ปารีสถามอาเกลาสว่าถ้าวันนั้นเขาไม่ไปจากที่นี่จะเป็นยังไง อาเกลาสตอบปารีสว่าเรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้นไปแล้ว จากนั้นในเวลาต่อมากองทัพทรอยก็พร้อมแล้วสำหรับการทำสงครามตัดสินกับพวกกรีก ทหารทรอยมีอาวุธและชุดเกราะอย่างดี เพราะพวกเขาเป็นเมืองที่ร่ำรวย แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วทหารในกองทัพตอนนี้ ก็คือพวกชาวบ้านที่ไม่เคยออกรบ และเพิ่งจะได้รับการฝึกพื้นฐานไม่กี่วันก่อนหน้า เฮกเตอร์ตัดสินใจที่ยังไม่บุกตอนนี้ เขาต้องการหลีกเลี่ยงการนองเลือด เขาใช้โอกาสพวกกรีกถอยกลับไป โดยไม่ต้องมีการต่อสู้ เฮกเตอร์ขี่ม้าไปยังค่ายกรีกเพื่อทำการเจรจา โอดิเซียสและเมเนเลอัสพาคนออกจากค่ายมาหา โอดิเซียสถามว่าจะไม่ยอมรับผลการประลอง และส่งตัวเฮเลนคืนใช่ไหม เฮกเตอร์บอกว่าเขารู้ว่าตอนนี้อาคิลิสและเมอร์มิดอนไม่ยอมรบให้กับอากาเมนอน โอดิเซียสก็ตกใจว่าเฮกเตอร์รู้ได้ยังไง แต่โอดิเซียสก็ยังไม่ยอมรับ เขาบอกว่าข่าวของเฮกเตอร์นั้นผิดแล้ว เฮกเตอร์บอกว่าเขารู้ว่านี่เป็นเรื่องจริง ทรอยผิดสัญญา แพ้การประลอง แต่ไม่ยอมส่งตัวเฮเลนคืน ทำขนาดนี้แล้ว แต่พวกกรีกกลับไม่ยอมทำอะไร นั่นก็แสดงว่ากรีกไม่พร้อมที่จะรบ เฮกเตอร์บอกให้โอดิเซียสไปบอกอากาเมนอนว่าเขาจะให้เวลาถึงเช้าเพื่อไปจากที่นี่ ถ้าไม่ยอมไปอีก เขาจะนำกองทหารม้าบุกโจมตี และฆ่ากรีกทุกคนที่ยังเหลืออยู่ เฮกเตอร์เดินทางกลับไป และเขาก็สั่งให้โดรอนไปจับตาดูพวกกรีกเอาไว้ หากพวกกรีกมีการเคลื่อนไหวอะไรก็ให้รีบมาบอกเขา โอดิเซียสเอาเรื่องที่เฮกเตอร์มาไปบอกกับอากาเมนอน อากาเมนอนก็ไม่ยอมอยู่แล้ว เขาบอกว่าชาวกรีกทุกคนต้องสู้เพื่อเขา มีสองทางที่จะเลิกสู้ได้ คือสู้จนได้ตัวเฮเลนกลับมา หรือไม่ก็สู้จนตัวตาย โอดิเซียสไปหาอาคิลิสเขาบอกถึงความคับขันของสถานการณ์ตอนนี้ศึกนี้พวกกรีกแพ้แน่ ถ้าอาคิลิสและกองทหารของเขาไม่ยอมช่วยสู้ อาคิลิสบอกว่าเรื่องนั้นไม่เกี่ยวกับเขา มันเป็นเรื่องของอากาเมนอน โอดิเซียสบอกพวกทรอยมันมากกว่าพวกเราถึงสองเท่า กองทัพม้าหลายสิบตัวของพวกทรอยจะมาโจมตีที่นี่ในตอนเช้า และเมื่อพวกนั้นมาถึงอาคิลิสจะทำยังไง อาคิลิสหัวเราะบอกว่าเขาจะยืนรอต้อนรับละกันฆ่ากันให้เต็มที่เลย เดี๋ยวเขายืนตบมือให้ โอดิเซียสหันไปขอให้พาโทคัสช่วยพูด เขารู้ว่าพาโทคัสเป็นคนดีที่ปล่อยให้ชาวกรีกโดนสังหารหมู่ไม่ได้ แต่พาโทคัสที่เป็นคนของอาคิลิสก็ไม่คิดที่จะขัดคำสั่ง โอดิเซียสสุดแสนจะปวดกระบาล เขาเดินออกไปนอกค่ายเพื่อคิดหาวิธีแก้ปัญหา โดรอนเนี่ยก็นอนซุบโปงอยู่แถวนั้นนะครับ จับตาดูค่ายกรีกตามคำสั่งของเฮกเตอร์ ซึ่งโดรอนก็เนียนจัดเลยนะครับ โอดิเซียสเดินผ่านหัวเข้าไปโดยไม่สังเกตเห็นเลยแม้แต่น้อย แต่แล้วเทพีเอธีนาก็โผล่มาเรียกโอดิเซียส โอดิเซียสหันกลับไปมอง ก็เห็นโดรอนนอนอยู่ที่เท้าเขานี่แหละ โอดิเซียสกระโดดล็อกคอจับตัวโดรอนเอาไว้ทันที โดรอนถูกพาตัวไปสอบสวนที่เต็นท์ของอากาเมนอน ซึ่งบริซิสน้องสาวของเขาก็อยู่ที่นั่นด้วยสองพี่น้องมองหน้ากันแต่ทั้งสองคนก็พยายามเก็บอาการไม่ให้พวกกรีกมันรู้อากาเมนนอนถามโดรอนถึงข้อมูลของทัพทรอยมีทหารเท่าไหร่มีม้ากี่ตัวโดรอนไม่ตอบอากาเมนนอนก็เลยกระทืบโดรอนบริซิสเห็นพี่ชายโดนกระทืบว่าเก็บอาการไม่อยู่ตะโกนบอกอากาเมนนอนว่าพอได้แล้วโอดิเซียสก็เลยได้รู้ว่าสองคนนี้รู้จักกันแน่และจะต้องมีความสำคัญระหว่างกันโอดิเซียสบอกเขาจะให้โดรอนกลับไปที่ทรอยและปล่อยม้าทั้งหมดให้หนีไปก่อนรุ่งสางถ้าโดรอนทำไม่สำเร็จบริซิสจะต้องตายอย่างทรมานโอดิเซียสได้ขนส่งโดรอนกลับไปตอนนี้เขาก็ได้แต่ลองเสี่ยงดูว่าโดรอนจะยอมทำตามที่เขาสั่งและโอดิเซียสก็สั่งให้ทัพกรีกเตรียมพร้อมรบทันทีโดรอนเดินทางกลับไปที่ทรอยชีวิตน้องสาวของเขามีค่ามากกว่าชาวทรอยเขาหลอกทหารที่คุมคอกม้าว่าเฮกเตอร์เรียกให้ไปเตรียมตัวพร้อมรบและเมื่อไม่เหลือใครอยู่แล้วโดรอนก็ปล่อยม้าทั้งหมดให้หนีออกจากเมืองไปและโดรอนก็ขี่ม้ากลับไปที่ค่ายกรีกเพื่อบอกว่าเขาทำสำเร็จแล้วโอดิเซียสได้รับข่าวดีเขาสั่งให้เคลื่อนทัพไปยังทรอยเดี๋ยวนี้เลยเขาจะอาศัยความสับสนที่เกิดขึ้นนี้สร้างความเสียหายให้กับทัพทรอยมากที่สุดซึ่งในทรอยตอนนี้ก็ไปตามที่โอดิเซียสคิดเอาไว้ทั้งเมืองวุ่นวายสับสนจากการที่ม้าทั้งหมดเพิ่งหนีไปและทหารที่เฝ้ายามก็ตะโกนแจ้งข่าวว่าพวกกรีกมันเดินทัพมาแล้วทหารทรอยตื่นกลัวถ้าพวกเขาไม่มีม้าพวกเขาจะเสียเปรียบรถม้าของฝั่งกรีกมากเฮกเตอร์ปลุกใจทุกคนว่าพวกเราสู้ได้แน่และเขาก็สั่งให้กองทัพออกไปต่อสู้กับพวกกรีกที่นอกกำแพงทันที ตัดภาพกลับไปทางด้านปารีสที่ตอนนี้กลับไปอยู่บ้านเดิมในภูเขาปารีสกลับไปหาอีโนนีคนรักเก่าซึ่งเธอก็ตกใจมากที่เห็นปารีสกลับมาปารีสขอโทษที่เขาจากไปในตอนนั้นแบบไม่ได้ลาอีโนนีบอกว่าตอนนี้เธอแต่งงานมีลูกแล้วซึ่งพอปารีสได้เห็นเด็กแล้วเขาก็คิดสงสัยขึ้นมาทันทีว่าเด็กคนนี้จริงๆแล้วเป็นลูกของเขาหรือเปล่าเพราะตอนนั้นที่ทั้งสองคนคบกันก็แอบได้เสียกันอยู่หลายครั้งปารีสบอกอีโนนีว่าเขาอยากเจอพ่อของเด็กแต่จริงๆแล้วคือเขาอยากเช็คว่าอีโนนีแต่งงานแล้วจริงหรือเปล่าอีโนนีไม่ยอมให้พบเธอไล่ให้ปารีสกลับไปชาวบ้านที่นี่คิดว่าปารีสคือตัวต้นเหตุที่นำพาสงครามมาที่นี่หมู่บ้านหลายแห่งโดนเผาทำลายชาวบ้านหลายคนโดนฆ่าตายหรือไม่ก็โดนจับไปเป็นทาสปารีสเศร้าใจมากเดินทางกลับไปที่บ้านของอาเกลาสแต่เมื่อเขาไปถึงที่นั่นก็เจอว่ามันโดนปล้นเผาทำลายปารีสรีบวิ่งเข้าไปหาอาเกลาสและเขาก็ได้เห็นว่าพ่อเลี้ยงที่มีบุญคุณช่วยชีวิตเขากลายเป็นศพไปแล้วปารีสนอนกอดศพร้องไห้ไม่ว่าเขาจะไปที่ไหนคนรอบตัวก็จะต้องเจอกับชะตากรรมเลวร้ายปารีสใจสลายคิดว่าเขาคือตัวซวยที่ไม่ควรมีชีวิตอยู่ต่อเขาไปยืนอยู่บนหน้าผาและตะโกนถามเทพีอโฟรไดตี้ว่าทำไมถึงทำกับเขาแบบนี้ปารีสตะโกนเรียกชื่อเฮเลนหญิงที่เขารักสุดหัวใจ แล้วปารีสก็กระโดดหน้าผาฆ่าตัวตายเทพีอโฟรไดตี้อยากจะห้ามแต่เธอก็ทำไม่ได้ การศึกในคืนที่ผ่านมาจบลงด้วยความพ่ายแพ้ของฝั่งทรอยทหารทรอยตายไปมากมายหลายคนที่ตายเป็นกองหนุนที่เพิ่งถูกเกณฑ์มารบเป็นครั้งแรกและตอนนี้กองทัพกรีกก็ตั้งทัพรออยู่ที่หน้ากำแพงเมืองทรอยแล้วแต่ถึงพวกกรีกจะชนะศึกเมื่อคืนก็จริงแต่เมื่อไร้การสนับสนุนจากอาคิลิสและทหารเมืองมิดอนของเขาฝั่งกรีกก็ยังไม่สามารถตีเมืองได้กำลังรบของพวกเขาไม่มากพอที่จะบุกขึ้นกำแพงทำได้แค่ล้อมเมืองต่อไปแบบนั้นโอดิเซียสก็เลยต้องไปหาอาคิลิสอีกครั้งเขาพยายามเกลี้ยกล่อมให้อาคิลิสช่วยบุกโจมตีเมืองทรอยพาโทคลัสก็พยายามช่วยโอดิเซียสพูดแต่ไม่ว่ายังไงอาคิลิสก็ยังยืนยันคำเดิมทางด้านโดรอนพี่ชายของบริซิสหลังจากที่เขาทรยศเมืองทรอยตามคำสั่งของโอดิเซียสโดรอนก็เลยที่จะฆ่าตัวตายอาจเป็นเพราะเขาทนความผิดบาปจากการที่เขาทรยศเมืองทรอยไม่ได้โอดิเซียสพาบริซิสไปดูศพพี่ชายบริซิสกอดศพพี่ร้องไห้ส่วนโอดิเซียสก็ได้แค่พูดว่าเขาเสียใจ ส่วนทางด้านปารีสที่กระโดดหน้าผาฆ่าตัวตาย ก็ดันรอดชีวิตมาซะได้ ขนาดอยากตายเนี่ยก็ยังตายไม่ได้เลยนะครับ ปารีสตกลงไปสลบอยู่ในแม่น้ำและก็ได้รับการช่วยเหลือโดยนักรบหญิงกลุ่มหนึ่ง และเมื่อฟื้นตื่นขึ้นมา ปารีสก็ได้เจอว่าตัวเองอยู่ในค่ายของนักรบอเมซอน นักรบอเมซอนทุกคนเป็นผู้หญิง และผู้หญิงอเมซอนทุกคนก็ล้วนเป็นนักรบ พวกเธอเป็นนักรบฝีมือดีที่โดดเด่นมากในเรื่องการยิงธนู ปารีสถูกพาตัวไปพบผู้นำของชาวอเมซอน ซึ่งก็คือราชินีเพนทิซิเลีย ราชินีแห่งอเมซอน ราชินีรู้ว่าปารีสเนี่ยไม่ใช่ชาวบ้านหรือว่าทหารธรรมดาแน่ๆ พอตอนที่ไปช่วยปารีสมา พวกเธอเจอดาบของปารีส ซึ่งมันก็เป็นดาบอย่างดีที่ประดับอย่างสวยงาม คนธรรมดาไม่มีทางมีของแบบนี้ได้แน่ ปารีสก็ตัดสินใจบอกความจริง ว่าเขาคือเจ้าชายอเล็กซานเดอร์ บุตรของราชาไพรอัมแห่งเมืองทรอย เขาหนีมาเพราะเขามีชะตาที่จะทำให้เมืองทรอยล่มจม ราชินีเพนทิซิเลียบอกว่าพวกเธอกำลังจะไปช่วยทรอยอยู่พอดี เธอบอกว่าใครก็ตามที่ต้องการฆ่าพวกกรีกก็ถือว่าเป็นมิตรกับพวกเธอ ปารีสก็เลยถามว่าราชินีมีความแค้นอะไรกับพวกกรีก ราชินีบอกว่ากับชาวกรีกส่วนใหญ่เธอก็ไม่มี เธอแค่มีความแค้นกับใครก็ตามที่รบใต้ธงของพวกเมอร์มิดอน ราชินีเพนทิซิเลียต้องการฆ่าอาคิลิสเพราะอาคิลิสฆ่าลูกสาวและก็พี่น้องของเธอ รวมถึงฆ่านักรบอเมซอนไปอีกมากมาย ราชินีบอกว่าพรุ่งนี้พวกเธอจะขี่ม้าไปยังทรอย เธอชวนให้ปารีสไปด้วยกันกับพวกเธอ กลับไปสู้เพื่อประชาชนของปารีส ซึ่งปารีสเนี่ยก็ไม่อยากกลับไปนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นตัวกาลกินี ถ้ากลับไปก็จะทำให้ทรอยพินาศ ในคืนนั้นปารีสพักค้างคืนในค่ายของพวกอเมซอน ส่วนเฮกเตอร์ก็นั่งครุ่นคิดว่าจะเอายังไงต่อไปดี เฮกเตอร์บอกแอนดรอมาคีว่าเขายังสงสัยเรื่องที่แพนดารัสทรยศ แพนดารัสโตกับเขามาตั้งแต่ยังเป็นเด็ก มันเป็นไปไม่ได้เลยที่แพนดารัสจะทรยศทรอย และเฮกเตอร์ก็สวดภาวนาหาเทพีอโฟรไดตี เขาถามหาวิธีที่จะพาทรอยผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้ ให้ชาวบ้านเมืองทรอยได้อิ่มท้อง ให้พ่อแม่และลูกๆได้อยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่า และเทพีอโฟรไดตีก็โผล่มากระซิบข้างหูเฮกเตอร์ ซึ่งก็ไม่ใช่แค่เฮกเตอร์นะครับ เพราะพร้อมกันนี้เทพีก็ไปพูดกับราชินีเฮคิวบาและราชาไพรอัมที่กำลังนั่งคิดถึงลูกชาย แล้วก็ไปอยู่ข้างกายปารีสที่ตอนนี้นอนหลับไหลอยู่ในค่ายของพวกอเมซอนด้วย เทพีอโฟรไดตีกล่าว ทรอยจะล่มสลาย หากปารีสยังคงมีชีวิตอยู่ คำพยากรณ์นี้ไม่มีทางแก้ไข แต่วิกฤตมันก็ผ่านไปแล้ว ปารีสหัวใจหยุดเต้นไปชั่วครู่ตอนที่เขาตกลงมาจากหน้าผา ซึ่งมันก็ได้ถือว่าปารีสในคำทำนายได้ตายไปแล้ว ตอนนี้ปารีสถือกำเนิดขึ้นมาใหม่ การมีชีวิตอยู่ของปารีสจะไม่เกี่ยวกับการล่มสลายของทรอยอีกต่อไป แล้วเทพีก็บอกปารีสว่าจงอย่าลืมว่าปารีสเลือกมอบแอปเปิลให้กับเธอเพราะอะไร แม้คำพยากรณ์เรื่องทรอยล่มสลายจะหายไป แต่สิ่งที่เธอเคยให้สัญญาไว้ยังคงอยู่ เทพีถามปารีสว่าหากมีโอกาสย้อนกลับไปได้ ปารีสจะเลือกมอบแอปเปิลให้กับเธอเหมือนเดิมหรือไม่ ปารีสนอนน้ำตาไหลตอบว่าแม้เขาจะย้อนกลับไปอีกพันครั้ง เขาก็ยังคงจะเลือกเหมือนเดิม เขาเลือกความรัก เขารักเฮเลน และเทพีอโฟรไดตี้ก็หายไปจากข้างกายของทุกคน เช้าวันต่อมาปารีสตัดสินใจได้แล้ว เขาตรงกลับไปที่ทรอยทันที ปารีสวิ่งฝ่าทหารกรีกกลุ่มเล็กๆ ที่เฝ้านอกกำแพงเมืองทรอยเข้าไปดื้อๆ และเมื่อทหารกรีกหายงงกำลังจะมาวิ่งจับตัวปารีสนักรบอเมซอนก็โผล่มา และยิงฆ่าทหารกลุ่มนั้นตาย ปารีสแอบเข้าเมืองโดยที่ไม่มีใครรู้ เขาไปโผล่อีกทีอยู่ในห้องนอนของเฮเลน เฮเลนได้เห็นปารีสก็ดีใจจนน้ำตาไหล เธอบอกว่าเธอเชื่อเสมอว่าปารีสจะต้องกลับมา เฮเลนถามปารีสว่าวันนั้นหนีไปทำไม ปารีสบอกว่าเขาหนีก็เพราะเขาอับอาย และมันก็มีคำพยากรณ์ว่าถ้าเขายังอยู่ต่อก็จะทำให้ทรอยล่มสลาย เฮเลนบอกว่าเธอไม่สนใจคำพยากรณ์อะไรทั้งนั้น ปารีสบอกว่ามันไม่มีคำพยากรณ์อีกแล้ว เทพีอโฟรไดตี้มาหาเขา และบอกว่าเขาได้รับโอกาสที่สอง โอกาสที่จะกลับมาทรอย โอกาสที่จะกลับมาหาเฮเลน ปารีสและเฮเลนไปพบราชาและราชินี ซึ่งเฮกเตอร์ก็อยู่ที่นั่นด้วย พวกเขาดีใจมากที่เห็นปารีสกลับมา พวกเขาพูดตรงกันเรื่องที่เทพีอโฟรไดตี้มาหาพวกเขา และบอกว่าคำสาปของปารีสไม่มีอีกแล้ว ราชินีบอกให้ปารีสไปพักผ่อนก่อน แต่ปารีสบอกว่าตอนนี้เขายังพักไม่ได้ ปารีสบอกเฮกเตอร์ว่าเขาขอคุยกับเฮกเตอร์และพวกแม่ทัพทันที ปารีสบอกว่าเขามีแผนการนักรบที่เก่งที่สุดสิบคนเพื่อชนะสงคราม เฮกเตอร์ได้ฟังแผนของปารีสแล้วก็เห็นด้วย และตัวเขาก็จะไปกับปารีสในภารกิจครั้งนี้ สิบนักรบแอบเดินทางออกจากทรอย ตอนนี้กองทัพกรีกทั้งหมดมาอยู่ที่กำแพงเมืองทรอย ค่ายหลักที่ชายหาดเหลือแค่อะคิลิสและเมอร์มิดอน ซึ่งพวกเขาก็จะไม่สู้ แผนของปารีสก็คือพวกเขาจะไปที่ค่ายกรีก เผาทำลายเสบียงของพวกกรีกทั้งหมด ทำให้พวกมันอดตาย เหมือนที่พวกมันเคยทำกับทรอย ซึ่งปารีสก็ไม่ได้โง่ขนาดคนไปแค่สิบนะครับ เพราะเขายังมีพันธมิตรนอกกระดานที่พวกกรีกยังไม่รู้ ปารีสพาเฮกเตอร์ไปพบพวกอเมซอนที่รออยู่ ซึ่งพวกเธอก็ยินดีที่จะไปช่วยถล่มค่ายชาวกรีก และจากนั้นพวกเขาก็เดินทางไปยังค่ายใหญ่ของกรีกที่อยู่ชายหาด ซึ่งก็เดินเข้าไปดื้อๆเลยนะครับ ไม่ได้แอบซ่อนอะไรเลยแม้แต่น้อย ปลอมตัวสักนิดยังไม่ทำเลยครับ ทหารเมอร์มิดอนของอะคิลิสก็เห็นนะครับว่าปารีสพาทหารทรอยมา ซึ่งก็เป็นไปตามที่ปารีสและเฮกเตอร์คาดเอาไว้ พวกเมอร์มิดอนจะไม่สู้ถ้าไม่มีคำสั่งของอะคิลิส ทหารเมอร์มิดอนยืนดูเฉยๆ ปล่อยให้ปารีสและพวกขี่ม้าเข้าไปในค่าย ฝั่งทรอยเริ่มการโจมตีทันที พวกเขาฆ่าทหารกรีกทุกคนที่เจอ โดยไม่ยุ่งกับพวกเมอร์มิดอนที่ยืนดูอยู่ และระหว่างการต่อสู้นี้ ปารีสก็ได้โชว์ฝีมือการยิงธนูเป็นครั้งแรก ราชินีอเมซอนได้เห็นก็ยังแปลกใจ เพราะฝีมือของปารีสมันอยู่ระดับเดียวกับพวกเธอได้เลย ปารีสและเฮกเตอร์ไปที่เก็บเสบียงของกรีก พวกเขาเจาะถุงน้ำมันที่เตรียมมาและก็ลากไปทั่วค่าย และจากนั้นพวกเขาก็จุดไฟ เสบียงถูกเผาทำลาย ทหารกรีกที่ล้อมเมืองทรอย ได้ยินเสียงสัญญาณเตือนภัยก็ต้องรีบวิ่งกลับไปช่วยที่ชายหาด ซึ่งการเผาเสบียงก็ไม่ใช่แผนการเดียวของปารีส เพราะทันทีที่ทหารกรีกถอยกลับอย่างตื่นตกใจ อีเนียก็นำทหารในทรอยเปิดประตูออกมาตามไล่ล่าทันที พวกกรีกกำลังถอยหนี จงตามฆ่าพวกมันให้สิ้นซาก แต่ในขณะที่สถานการณ์ของกรีกเลวร้ายขนาดนี้ ทหารเมอร์มิดอนของอะคิลิสก็ต้องยืนดูกันอยู่เฉยๆ พวกเมอร์มิดอนได้เห็นการต่อสู้อยู่ตรงหน้าก็ล้วนอยากเข้ารวม แต่พวกเขาก็ทำไม่ได้ ถ้าไม่มีคำสั่งของอะคิลิส ทหารเมอร์มิดอนรวมตัวกัน ไปขอร้องพาโทคัสให้ไปช่วยพูดกับอะคิลิสขอให้พวกเขาได้ร่วมรบ พาโทคัสเองก็อยากรบเช่นกัน เขาไปบอกอะคิลิสว่าเสบียงกรีกกำลังโดนเผาทำลาย ซึ่งถ้ามันเป็นแบบนั้น พวกเราก็จะต้องอดอยากไปกับพวกกรีกที่เหลือด้วยอะคิลิสบอกว่าช่างน่าเสียดาย ถ้ามีพวกเราช่วยก็คงจะไม่เป็นแบบนี้อะคิลิสยืนยันเหมือนเดิม ว่าเมอร์มิดอนจะไม่เข้าร่วมรบ พาโทคัสด่าอะคิลิสว่าท่านเองก็ไม่ต่างกับอากาเมมนอน พวกเรารู้รู้ดีว่าอากาเมมนอนนั้นชั่วช้า เลวชาติ และก็หยิ่งยโส แต่อากาเมมนอนก็ไม่เคยซ่อนมันไว้หลังคำว่าเกียรติและก็ศักดิ์ศรี พาโทคัสขอร้องให้อะคิลิสร่วมสู้กับเขา ซึ่งในค่ายกรีกตอนนี้ปารีสกับเฮกเตอร์และนักรบอเมซอนรวมกับทหารทรอยที่เพิ่งมาถึงก็กำลังไล่ฆ่าทหารกรีกอย่างเมามันแล้วก็มีเสียงทหารกรีกตะโกนขึ้นมาอย่างมีความหวังว่าพวกเมอร์มิดอนเข้าร่วมรบแล้วพวกเขาเห็นอะคิลิสนำทหารเมอร์มิดอนเข้าร่วมต่อสู้เฮกเตอร์บอกปารีสว่าเขาจะไปจัดการอะคิลิสเองแต่ว่าอะคิลิสตัวจริงนั้นยังอยู่ในเต็นท์คนที่นำทัพเมอร์มิดอนตอนนี้ก็คือพาโทคัสที่เอาชุดเกราะของอะคิลิสไปใส่และนำทหารเมอร์มิดอนเข้าร่วมรบด้วยอะคิลิสยืนนิ่งอยู่ในเต็นท์คนเดียวเขาโกรธมากที่พาโทคัสกล้าขัดคำสั่งเขาและเขาก็ได้ยินเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดของพาโทคัสอะคิลิสตกใจมากรีบวิ่งตามออกไปดูทันทีตอนนี้ทั้งสนามรบหยุดรบกันหมดแล้วพวกเขาล้อมวงดูการดวลขุนพลระหว่างเฮกเตอร์กับพาโทคัสที่ตอนนี้ทุกคนเชื่อว่าเป็นอะคิลิสพาโทคัสก็พอมีฝีมือแต่เมื่อเทียบกับเฮกเตอร์เขาก็ยังห่างชั้นอยู่มากเฮกเตอร์ชนะได้อย่างเด็ดขาดเขาหักแขนทั้งสองข้างของพาโทคัสพาโทคัสหมดสภาพคุกเข่าลงกับพื้นเฮกเตอร์เงื้อดาบจะแทงฆ่าพาโทคัสร้องขอชีวิตออกมาแต่เฮกเตอร์ก็หยุดดาบไม่ทันแล้วพาโทคัสล้มลงตายคาที่และเมื่ออะคิลิสได้เห็นเพื่อนรักตายต่อหน้าก็กรีดร้องออกมาสุดเสียงทุกคนในสนามรบยืนอึ้งกันหมดเฮกเตอร์รีบเข้าไปดูศพที่เขาเพิ่งฆ่าเขาถอดหมวกเกราะออกซึ่งมันก็คือพาโทคัสไม่ใช่อะคิลิสอย่างที่ทุกคนเข้าใจตอนแรกอะคิลิสเดินเข้าไปหาศพของพาโทคัสเฮกเตอร์ถามอะคิลิสว่าทำไมถึงเอาชุดเกราะให้คนอื่นใส่ออกรบแทนอะคิลิสไม่ตอบอะไรอุ้มศพพาโทคัสเดินออกจากสนามรบไปภารกิจเผาเสบียงของปารีสประสบผลสำเร็จเฮกเตอร์พากองทัพทรอยเดินทางกลับเมืองอย่างผู้ชนะซึ่งทางด้านแอนโดรมาคีภรรยาของเฮกเตอร์ก็เพิ่งคลอดลูกชายในคืนที่ผ่านมาเธออุ้มลูกมาต้อนรับการกลับมาของเฮกเตอร์ทัพทรอยเสียหายไปบ้างแต่ฝั่งกรีกเสียหายหนักกว่าพวกเขามากเสบียงที่พวกกรีกมีทั้งหมดโดนเผาทำลายศพนอนตายเกลื่อนเต็มชายหาดพวกกรีกทำพิธีศพให้กับคนที่ตายและอะคิลิสก็แค้นจัดที่เฮกเตอร์ฆ่าพาโทคัสทางด้านวังทรอยก็กำลังมีการประชุมสงครามปารีสบอกราชาและทุกคนว่าตอนนี้เสบียงของพวกกรีกโดนทำลายไปแล้วและพวกเราก็มีนักรบอเมซอนมาเป็นกำลังเสริมเราควรใช้โอกาสนี้ในการทำลายพวกกรีกให้สิ้นซากแล้วอีเนียก็เปิดประตูเดินเข้ามาบอกทุกคนว่าอะคิลิสกำลังมาที่นี่อะคิลิสขี่รถม้าตรงมาที่ทรอยด้านหลังมีตัวประกันสามคนที่โดนมัดเชือกลากตามมาด้วยอะคิลิสมาตะโกนเรียกหาเฮกเตอร์อยู่ที่หน้ากำแพงและระหว่างนั้นเขาก็เชือดคอฆ่าตัวประกันไปทีละคนเฮกเตอร์แต่งตัวออกรบทันทีแอนโดรมาคีขอร้องให้เฮกเตอร์อย่าออกไปสู้ขอเฮกเตอร์อยู่กับเธอและก็ลูกเฮกเตอร์บอกว่าเขาไม่ออกไปไม่ได้เขาจูบลาเมียและลูกและจากนั้นเฮกเตอร์ก็ออกจากเมืองไปเผชิญหน้าอะคิลิสราชาไพรอัมและคนอื่นๆยืนดูการต่อสู้ที่กำลังจะเกิดขึ้นจากบนกำแพงแอนโดรมาคีก็อุ้มลูกขึ้นมายืนดูอยู่ด้วยอะคิลิสเป็นฝ่ายเปิดการประลองยุทธโดยการพุ่งหอกเข้าใส่เฮกเตอร์เฮกเตอร์ใช้โล่กันได้แต่หอกมันก็แรงจัดจนปักทะลุคาอยู่ในโล่เฮกเตอร์โยนโล่ทิ้งแล้วก็เดินเข้าหาอะคิลิสอะคิลิสหยิบดาบและโล่เข้าต่อสู้อะคิลิสเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดเฮกเตอร์ทำอะคิลิสบาดเจ็บได้เพียงเล็กน้อยอะคิลิสหักหอกของเฮกเตอร์และใช้มันแทงใส่ไหล่ซ้ายของเฮกเตอร์และจากนั้นอะคิลิสก็ฟันมือขวาของเฮกเตอร์เฮกเตอร์นิ้วขาดจับดาบต่อไม่ได้ชาวทรอยที่อยู่บนกำแพงต่างร้องไห้เฮกเตอร์หมดหนทางสู้รู้ตัวดีว่าเขาไม่รอดแน่แล้วอะคิลิสสั่งให้เฮกเตอร์คุกเข่าลงเฮกเตอร์ไม่ทำตามบอกว่าเขาจะตายทั้งที่ยืนอยู่แบบนี้อะคิลิสฟันเชือดข้อเท้าเฮกเตอร์เฮกเตอร์ล้มลงคุกเข่าอะคิลิสเดินเข้าหา เขาจ่อดาบที่อกและบอกเฮกเตอร์ ว่าถ้าตายไปแล้ว อย่าเพิ่งรีบข้ามแม่น้ำยมโลก เพราะเขาจะส่งลูกเมียของเฮกเตอร์ตามไปในไม่ช้าอะคิลิสแทงดาบเข้าอกเฮกเตอร์ เฮกเตอร์ยังไม่ตายทันทีแอนโดรมาคีอุ้มลูกร้องไห้น้ำตาแทบเป็นสายเลือดอะคิลิสเอาเชือกมาล่ามขาเฮกเตอร์ที่กำลังจะตาย และจากนั้นอะคิลิสก็ขี่รถม้า ลากศพของเฮกเตอร์ไปจากเมืองทรอย ก็จบแล้วนะครับกับสปอยซีรีส์เรื่องทรอยตอนที่ ห้า และก็ หก ถ้าชอบยังไงก็ฝาก sub ฝากไลค์ ฝากแชร์ เป็นกำลังใจด้วยแล้วกันนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า กับสปอยเนื้อหาของซีรีส์ทรอยตอนที่ เจ็ด และก็ แปด ซึ่งจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับ เป็นบทสรุปของสงครามในครั้งนี้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีมากๆครับ